มากอกยังอ่ะ
หมดละค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องเพลงก็จะมาสระผมใช้ครีมนวดอันนี้นะคะ นี่ค่ะครีมนี่ของผู้ใหญ่นะคะ ตอนแรกจะมีใส่อันนี้สระผมสระได้แล้วก็ถูตัวได้ อันนี้สระผมได้อย่างเดียวค่ะ อันนี้ก็สระผมได้แล้วก็ถูตัวได้ นี่ก็สระผมได้ถูตัวได้ นะคะ รีวิวนี้ไปยังไง อันนี้ก็สระผมได้ถูตัวได้นะคะ นี่ถูสระผมได้อย่างเดียว นี่ครีมนวดผู้ใหญ่ นี่สระผมถูตัวได้ นี่สระผมถูตัวได้ นะคะ
ค่ะมานะ
มันก็ลงแล้วนะคะ
นิ่มเลยไหมคะเนี่ย
นิ่มค่ะ นวดผมนะคะ
แล้วจะอาบยังไงอะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่อยอาบที่หลังให้เสร็จก่อน
เช็ดค่ะ
มาบีบให้หน่อยดิ
พอแล้วลูกมาใส่ให้แล้วลูกมันเยอะไปมันของ ผู้ใหญ่
ตอนนี้ก็กำลังล้าง ยาครีมสระผมผู้ใหญ่ออกนะคะ มาตกใจ นะคะ ครีมนวดผมไม่ใช่สระผมผู้ผิด
ตามเลยค่ะ
เดี๋ยวก็ไปหวีรีบหวีผมก็โหโห นะคะ เรียบแร่เลยค่ะ ขอล้างมือหน่อย ป้าขอล้างมือหน่อย
โอเคมา แค่นี้ละค่ะเดี๋ยวเพลงจะล้างตัวแล้วค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย นิ่มไหมคะ
นิ่มค่ะ
นิ่มมาก